พลังจิตมีจริง นักวิทยาศาสตร์ทดลองถอดกายทิพย์ไปสำรวจดวงดาวในระบบสุริยะ เรามักจะได้ยินคำพูดเหน็บแนมที่ว่าฝรั่งเขาเดินทางไปในอวกาศสำรวจดวงดาวต่างๆด้วยยานอวกาศ มีการค้นพบสิ่งใหม่ๆ และตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อพบกับสัญญาณของสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์ต่างดาว แต่คนไทยไปไกลกว่านั้น คนไทยสามารถถอดจิตไปนั่งคุยเป็นเพื่อนกับมนุษย์ต่างดาวได้ คนไทยสามารถนั่งสมาธิเรียกให้ ยู เอฟ โอ มาปรากฏตัวได้ สามารถสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวจากดาวเคราะห์ต่างๆในจักรวาลอันไกลโพ้น โดยการนั่งสมาธิใช้จิต โดยไม่ต้องเดินทางหรือใช้ยานพาหนะใดๆ ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องตลก ไร้สาระ เป็นไปไม่ได้ แต่เชื่อหรือไม่ว่าชาติตะวันตก ผู้นำด้านอวกาศและเทคโนโลยีอย่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ก็มีการใช้พลังจิตถอดกายทิพย์ไปสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆมาแล้ว และผลการทดลองก็ได้ผลที่น่าพอใจใกล้เคียงกับการสำรวจด้วยยานอวกาศด้วย การทดลองโดยการส่งกายทิพย์ไปสำรวจดวงดาว มนุษย์โดยทั่วไปเชื่อว่าความตายคือวาระสุดท้ายของชีวิต มันเป็นโศกนาฏกรรมที่พึงหลีกเลี่ยงและไม่มีใครอยากจะเจอ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มพยายามที่จะศึกษาค้นคว้าในเรื่องราวของชีวิตหลังความตาย โดยอาศัยคำถามง่ายๆจากมนุษย์ทั่วทุกมุมโลกว่าตายแล้วไปไหน จนในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ได้หลักฐานที่บ่งชี้ได้ว่าชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่ความตาย หากแต่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เพียงแต่มนุษย์ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสพื้นฐาน จึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะพิสูจน์และสรุปออกมาให้น่าเชื่อถือได้ ประเด็นนี้กลายเป็นเรื่องท้าทายแก่วงการวิทยาศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะวงการแพทย์ที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับการเกิดและการตาย ดังนั้นรายงานที่อ้างว่าพบผู้มีประสบการณ์หลังความตายจึงมักมาจากนักวิทยาศาสตร์และกลุ่มแพทย์เป็นหลัก ซึ่งไม่น้อยไปกว่านักวิญญาณศาสตร์ที่มุ่งศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณและชีวิตหลังความตายโดยเฉพาะ รวมทั้งนักฟิสิกส์บางท่านที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังในเรื่องนี้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าใจเรื่องชีวิตหลังความตายดีขึ้น ต่อไปมนุษย์คงไม่ใช่เพียงแค่รับรู้ถึงความเป็นจริงในมิตินี้เท่านั้น หากแต่ยังรู้จุดหมายปลายทางของชีวิตที่แท้จริงอีกด้วย ผลจากการค้นคว้าวิจัยทำให้ตรวจพบพลังงานของจิตที่ไม่ได้สูญหายไปหลังจากที่เสียชีวิตแล้ว หลังจากที่กายเนื้อถูกทำลายลง พลังงานดังกล่าวยังคงมีอยู่ นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีสภาพเป็นพลังงานเหมือนแม่เหล็กไฟฟ้า และเชื่อว่ามีพลังนอกเหนือจากนี้ซ่อนอยู่ด้วย ซึ่งทางด้านนักฟิสิกส์ก็สามารถค้นพบความจริงในระดับที่ละเอียดกว่านั้น จนสามารถพิสูจน์พลังงานนั้นในทางคณิตศาสตร์ และสามารถอธิบายถึงความสัมพันธ์ของร่างกายและจิตวิญญาณได้ จนเกิดเป็นวิชาปรจิตวิทยา หรือ Parapsychology ซึ่งเป็นอีกสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่มุ่งเน้นศึกษาเรื่องชีวิตหลังความตายเป็นหลัก ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ สหรัฐอเมริกาได้ก่อตั้งสถาบันค้นคว้าทางด้านจิตวิญญาณขึ้น ที่เมืองเดอร์แฮม รัฐนอร์ทแคโรไลนา ชื่อมูลนิธิค้นคว้าด้านพลังจิต เนื่องจากในสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญของสหรัฐอเมริกาได้พัฒนาด้านพลังจิต ก้าวล้ำนำหน้าสหรัฐอเมริกาไปมากแล้ว ทางด้านจิตวิญญาณ จึงทำให้สหรัฐอเมริกาเริ่มหันมาสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณและพลังจิตมากขึ้น สถาบันแห่งนี้ของสหรัฐอเมริกามุ่งเน้นวิจัยในเรื่องของการถอดกายทิพย์และพลังจิตเป็นหลัก และหนึ่งในเจ้าหน้าที่ขององค์กรนี้ มีผู้ที่สามารถถอดกายทิพย์ได้ นั่นก็คือ อิงโกสวอน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติ โดยที่เขามีความสามารถพิเศษที่ถูกค้นพบเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ระหว่างที่เข้ารับการผ่าตัดต่อมทอนซิล หลังจากนั้นอีก สองสาม ปี เขาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา และตัวเขาสามารถถอดกายทิพย์ได้ รวมทั้งสามารถควบคุมพลังจิตของตัวเองได้อีกด้วย ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสอง อิงโกสวอนได้รับการติดต่อจากดอกเตอร์คาริสโอซิส นักวิทยาศาสตร์จากสมาคมค้นคว้าวิจัยด้านพลังจิตของอเมริกา เพื่อทำการศึกษาทดลองถึงพลังจิตที่เขาสามารถควบคุมได้ ซึ่งจากการทดลองขั้นพื้นฐานหลายครั้ง มีข้อสรุปว่า อิงโกสวอนมีความสามารถพิเศษเรื่องพลังจิตนี้จริง และต่อจากนั้นสถาบันวิจัยค้นคว้า Stanford Research Institute ซึ่งมีชื่อเสียงของแคลิฟอร์เนียก็ได้มาทำการทดสอบเขาเช่นกัน ซึ่งได้รับผลการทดลองที่น่าประหลาดใจเช่นเคย โดยสวอนสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาสามารถถอดกายทิพย์ได้จริง โดยการทายว่ามีอะไรอยู่ในกล่องที่ถูกซ่อนเอาไว้ในอีกห้องหนึ่ง ได้อย่างถูกต้องทั้งหมด ไม่ว่ากล่องนั้นจะใส่สิ่งที่เกินคาดเดาแค่ไหนก็ตาม เพราะเขาสามารถถอดกายทิพย์ไปดูได้นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีผู้ที่มีความสามารถด้านพลังจิตอีกคน ก็คือแฮโรเชอร์แมน ซึ่งมีความสามารถเช่นเดียวกับสวอน และมีอาวุโสสูงกว่า ทั้งคู่มีความคิดตรงกันว่าความสามารถนี้น่าจะใช้ในการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับจักรวาล และความลับของดวงดาวต่างๆได้ จึงมีผู้สนับสนุนให้ทั้งคู่ได้ร่วมงานกับนักวิทยาศาสตร์ จนในที่สุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ทั้งสองได้มีโอกาสร่วมงานค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์กันจริงๆ โดยทั้งเชอร์แมนและสวอนได้ถอดจิตไปสำรวจดาวพฤหัสบดี รวมถึงบริเวณรอบๆดาวดังกล่าว โดยการทดลองครั้งนี้อยู่ในความควบคุมของนักฟิสิกส์แห่งสถาบันค้นคว้าวิจัยสแตนฟอร์ดอย่างใกล้ชิด เมื่อผลการสำรวจออกมาก็ได้นำข้อมูลไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่ได้รับจากยานสำรวจ ไพโอเนียร์ สิบ โดยยาน ไพโอเนียร์ สิบ นี้เป็นยานสำรวจที่ไม่มีนักบินควบคุมที่ส่งไปสำรวจดาวพฤหัสบดีโดยองค์การนาซา ผลการสำรวจด้วยการถอดกายทิพย์ของทั้งสอง ให้ข้อมูลว่าดาวพฤหัสบดีมีชั้นบรรยากาศที่ร้อนระอุตลอดเวลา มีลมพายุและมีจุดแดงคล้ายการระเบิดขนาดใหญ่ นอกจากนั้นชั้นบรรยากาศยังก่อให้เกิดการเบี่ยงเบนของคลื่นสัญญาณวิทยุจากยานไพโอเนียร์ สิบ ทำให้คลื่นวิทยุลงไม่ถึงพื้นผิวดาว ยานจึงไม่สามารถบอกลักษณะพื้นผิวของดาวพฤหัสบดีได้ แต่นักพลังจิตทั้งสองสามารถบอกได้ว่าที่นั่นมีภูเขาและมีสภาพพื้นผิวเป็นอย่างไร ต่อมาทั้งสองได้ถูกขอให้สำรวจดาวพุธด้วยวิธีการทางจิต เช่นเดียวกับครั้งก่อน แต่ครั้งนี้จะทำการสำรวจด้วยพลังจิตก่อนที่ยานไพโอเนียร์ สิบ จะไปถึง ซึ่งทั้งสองก็เห็นด้วย เพราะดาวพุธไม่ค่อยมีข้อมูลให้ศึกษาเท่าไหร่ เนื่องจากการทดลองครั้งก่อนที่ไปสำรวจดาวพฤหัสบดี มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าทั้งคู่อาจจะเคยอ่านข้อมูลต่างๆจากในหนังสือมาก่อน ซึ่งเท่ากับว่าความสามารถพิเศษนั้นอาจไม่เป็นเรื่องจริง ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทั้งสองคนได้ทำการสำรวจจักรวาลอีกครั้ง ครั้งนี้มีลักษณะของการทำงานที่ต่างจากครั้งก่อน ก็คือ ทั้งสองคนจะแยกกันอยู่คนละรัฐ และไปทำการสำรวจในเวลาเดียวกัน โดยที่สวอนอยู่ที่นิวยอร์ก ส่วนเชอร์แมนอยู่ที่รัฐอาร์คันซอ และทั้งคู่ได้ถอดกายทิพย์พร้อมกันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ภายใต้การดูแลของเจเน็ตลี มิเชล ซึ่งเป็นผู้คอยอัดเทปบรรยายของสวอน และฝ่ายผู้ดูแลของเชอร์แมน ก็จะโทรมารายงานผลกับเธอ พร้อมทั้งอัดเทปไว้เป็นหลักฐาน หากทั้งคู่ให้ข้อมูลที่ตรงกัน และตรงกับผลการสำรวจอย่างเป็นทางการของยานไพโอเนียสิบ ซึ่งจะไปสำรวจดาวพุธ ข้อครหาต่างๆที่ติดค้างอยู่ในใจของหลายๆคนก็จะถูกลบล้างไป จากการสำรวจของทั้งสองคนได้ผลออกมาตรงกันว่าการเดินทางด้วยจิตของพวกเขาไปถึงที่นั่นพร้อมๆกัน แต่ทั้งสองไม่ทราบว่าอีกฝ่ายก็ไปถึงที่นั่นด้วยเช่นกัน พวกเขาเล่าว่ากายทิพย์ของเขาไปถึงที่นั่นในเวลาไม่กี่นาที สภาพบรรยากาศรอบๆดาวพุธจากคำบอกเล่าของเชอร์แมน คือมีชั้นบรรยากาศที่มีความเบาบาง โดยที่ก่อนหน้านี้นักดาราศาสตร์เคยให้ทฤษฎีว่า รอบๆดาวพุธไม่มีสนามแม่เหล็กและชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ ส่วนสวอนได้อธิบายว่าสภาพอากาศที่นั่น ท้องฟ้าไม่ได้มีสีฟ้า มีแต่ความมืดปกคลุม นอกจากตรงที่มีดวงอาทิตย์เท่านั้นที่ไม่มืด และบางครั้งท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง แซมด้วยหมอกอันเบาบาง นอกจากนี้เชอร์แมนยังยืนยันว่าที่นั่นมีอนุภาคและแร่ธาตุต่างๆ ผสมผสานปลิวว่อนอยู่รอบๆ ซึ่งเป็นผลมาจากพลังของแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์ และเชื่อว่าที่นั่นมีสนามแม่เหล็ก ดาวพุธมีสนามแม่เหล็กอันเบาบางล้อมรอบ และอีกด้านของดาวพุธมีบางอย่างลักษณะคล้ายเป็นของเหลวคล้ายพลาสมาแผ่ไปทั่ว โดยหมุนเวียนสวนทางกับวิถีโคจรของดาวพุธ และดูเหมือนว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดความร้อนในบริเวณนั้น มิเชลได้นำผลการสำรวจของทั้งสองไปตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทันที แต่ปรากฏว่าไม่มีแหล่งข้อมูลใดที่กล่าวว่าที่ดาวพุธมีสนามแม่เหล็ก ซึ่งขัดกับความให้การของทั้งสอง หลังจากนั้นก็มีการส่งยานสำรวจไพโอเนียสิบลงพื้นที่ของดาวพุธ เป็นการสำรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง และเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจว่าผลการสำรวจของยานไพโอเนียสิบครั้งนี้ ข้อมูลส่วนใหญ่ตรงกับข้อมูลของนักพลังจิตทั้งสองเป็นอย่างมาก แต่กระนั้นก็ตามยังมีผู้เสียดสี ว่าผลการสำรวจด้วยพลังจิตของทั้งสองคนเป็นเรื่องไร้สาระ น่าจะเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน ซึ่งเคยมีผู้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามทางด้านนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้คล้อยตามหรือต่อต้านอย่างไร้เหตุผล และได้นำข้อมูลนี้ไปเป็นแนวทางในการศึกษาค้นคว้าต่อไป ตามกระบวนการที่สมบูรณ์ถูกต้องและเป็นที่ยอมรับได้ แต่ที่สำคัญทั้งสองคนได้สร้างประเด็นใหม่ขึ้นมา เพิ่มจุดสนใจให้กับวงการวิทยาศาสตร์ ทำให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่สนใจเรื่องราวของความสามารถทางด้านจิตวิญญาณ มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ